โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทริคสเปรย์คูณหกระยะไกลยังไงให้นิ่งสำหรับมือใหม่นะครับ มีวิธีการ setting ยังไงครับไปดูกันเลยครับ
ใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว ต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile พับ จี ไส้กรอกหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Let's go
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ อ่าโอเคฮะทุกคนนะหลังจากที่ทุกคนเปิดเกมเข้ามาแล้วให้ทุกคนไปที่สนามฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่การสเปรย์คูณหกของผมนะครับว่าผมใช้ trick ยังไงในการสเปรย์นะครับโอเคฮะทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ในสนามฝึกซ้อมแล้วนะครับทุกคนให้เราไปเก็บปืนที่เราต้องการที่จะสเปรย์เลยนะครับทุกคนนะผมแนะนำเป็น เอ็ม สี่ นะครับสเปรย์ระยะไกลถือว่าตอบโจทย์นะทุกคนนะโอเคแล้วปืนลองเดี๋ยวผมพาไปใช้สกาแล้วกันนะครับทุกคนทุกคนก็อย่าลืมเก็บเกราะเก็บกระเป๋าด้วยนะครับมันจะได้เพิ่มความจุในการเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับต่อไปนะครับจะเป็นของแต่งปืนครับที่ใช้ในการสเปรย์นะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ grip ต่างๆนะครับ grip ที่ผมแนะนำนะครับผมจะแนะนำเป็น grip ตรงตัวนี้นะครับ recoil ในแนวดิ่งนะตัวนี้ครับสายสเปรย์ระยะไกลนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยอ่าเดี๋ยวเราลองใช้ตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า grip ต่างๆมันมีอะไรบ้างนะครับว่าใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างแรกนะครับจะเป็นศูนย์เล็งเลเซอร์นะครับทุกคนนะจะเป็นลดการกระจายกระสุนเมื่อยิงแบบไม่ใช่ศูนย์เล็งนะครับคือการยิงแบบไม่ขึ้น scope ครับแบบนี้นะ จะเป็นการลดการกระจายในการยิงแบบไม่ขึ้น scope นะครับทุกคนที่สองนะครับเป็นด้ามจับสำหรับหัวแม่มือครับตัวนี้จะเพิ่มความเร็วซูมนะครับคือซูมได้ไวขึ้นครับและลด recoil เล็กน้อยครับต่อไป grip สีแดงนะครับด้ามจับแบบครึ่งนะครับลด recoil ลดเวลาฟื้นฟู recoil ลดความนิ่งลงตัวนี้จะเป็นสายสเปรย์ในระยะใกล้นะครับเห็นทุกคนที่เคยเล่น grip นี้นะครับสเปรย์ระยะใกล้นี่ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับต่อไปนะครับด้ามจับน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ช่วยเพิ่ม recoil สะท้อนและความนิ่งในการยิงคือตัวนี้น่าจะเป็นสายเคาะนะครับพวก เอส เค เอส อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้จะตอบโจทย์ในการเคาะที่ดีนะครับต่อไปนะครับ grip ตรงนะฮะตัวนี้จะลบ recoil ในแนวดิ่งคือแนวตรงนะที่เราจะยิงแบบนี้นะครับ เวลาลากเมาส์ลงนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยทุกคนต่อไปนะครับจะเป็น grip มือสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะลด recoil นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วซูมครับถ้าสายสเปรย์ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนนะซูมได้ไวขึ้นนะฮะและลด recoil นะแต่ผมแนะนำนะใครที่จะสเปรย์ระยะไกลแบบผมนะคูณหกอะไรพวกนี้นะครับอ่าตัวนี้น่าจะโอเคนะหรือว่าคนอื่นอาจจะถนัด grip อื่นก็ลองดูได้นะครับทุกคนนะผมแนะนำเป็น grip ตรงนะครับทุกคนนะเพราะมันลด recoil ในแนวดิ่งนะครับตัวนี้นะอ่าผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน ต่อไปนะครับท้าย เอ็ม โฟร์ นะฮะสำหรับใครที่ใช้ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ท้ายตัวนี้คือลดการกระจายและลด recoil นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากตัวนี้ต้องเก็บไว้นะครับทุกคนต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกปลอกปืนต่างๆนะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นปลอกเก็บเสียง เอ อาร์ นะครับตัวนี้จะลดเสียงปืนและกำจัดแสงปลายปืนถ้าสำหรับสายสเปรย์ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับหรือว่าใครที่ถนัดก็ลองตัวนี้ได้นะครับ อันที่สองนะครับปลอกลดแสง เอ อาร์ นะครับกำจัดแสงปลายปืนและลดแรง recoil ลงตัวนี้จะกำจัดไฟปลายปืนนะครับแล้วก็ลด recoil ลงประมาณเล็กน้อยนะครับต่อไปเป็น compensator นะตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำให้ใช้เลยนะครับคือลด recoil ในแนวดิ่งนะครับแนวตรงแล้วก็ลด recoil ในแนวราบคือตัวนี้ตอบโจทย์มากถือว่าดีนะให้ทุกคนเก็บตัวนี้ไปเลยครับ โอเคต่อไปฮะก็เป็นความจุของ magazine นะทุกคนก็ใส่ได้เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บกระสุนเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวไปเก็บคูณหกกันนะครับทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปสเปรย์กันนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับมือใหม่เลยครับให้ดูการตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าเมาส์ที่เราใช้เนี่ยเป็น ดี พี ไอ เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีความไวเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมพาไปดูเมาส์ของผมก่อนนะครับว่าผมตั้งค่าเมาส์ผมแบบไหนนะฮะตัวเมาส์ที่ผมใช้อยู่นะครับจะเป็นเมาส์ เอ็กซ์ เก้า ทอนะครับทุกคนนะ ดี พี ไอ นะครับที่ผมใช้ตอนนี้คือ ดี พี ไอ สี่ร้อยนะครับทุกคนนะเป็น ดี พี ไอ ที่ช้ากว่าปกตินะครับทุกคนนะเพราะ ดี พี ไอ มาตรฐานที่ทุกคนใช้ทั่วไปคือเป็น ดี พี ไอ แปดร้อยนะครับคือตัวนี้นะเป็นแปดร้อยนะครับเมาส์ผมที่ใช้อยู่นะคือมี ดี พี ไอ ตั้งแต่สองร้อยถึงสี่พันแปดร้อยเลยแต่ผมเลือกใช้เป็น ดี พี ไอ สี่ร้อยนะครับสาเหตุทำไมถึงใช้ ดี พี ไอ สี่ร้อยคือผมเคยเล่น พับจี Steam มาแล้วผมติด ดี พี ไอ สี่ร้อยนะครับในการเล่นนะครับเลยมาใช้เกมนี้เป็น ดี พี ไอ สี่ร้อยนะครับแต่ถ้าเมาส์ทุกคนทั่วไปก็จะเป็น ดี พี ไอ แปดร้อยนะครับเป็นค่ามาตรฐานนะครับคือ ดี พี ไอ แปดร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากลอง ดี พี ไอ สี่ร้อยก็ลองปรับตามผมก็ได้นะต่อไปนะครับ Advanced Setting ผมนะผมจะใช้ Pointer Precision นะครับผมจะเพิ่มตัวนี้ขึ้นจากห้าเป็นสิบนะฮะคือตัวความเร็วเมาส์ตัวนี้นะครับถ้าผมเล่น ดี พี ไอ สี่ร้อยนะครับแล้วมาปรับเป็นห้านะมันจะช้ามากๆเลยมันจะทำให้เราคุมปืนไม่ได้นะครับสำหรับใครที่เล่นสี่ร้อยแล้วมาเล่นนะครับมันอาจจะช้าไปให้ทุกคนเพิ่มตัวนี้นะ Pointer Precision ตัวนี้นะครับเพิ่มความเร็วเมาส์นะตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็นสิบแล้วน่าจะใกล้เคียง ดี พี ไอ หกร้อยนะครับก็มีแค่สองอย่างนะครับที่ผมปรับนะคือ ดี พี ไอ สี่ร้อยกับ Pointer Precision ตัวนี้นะครับเป็นสิบนะเดี๋ยวผมพาไปดูตั้งค่าความไวในเกมก่อนนะครับว่าค่าความไวในเกมผมเป็นไงนะ ไปที่ฟันเฟืองนะครับไปที่ความไวเลยนะครับทุกคนความไวทั้งหมดนะหัวข้อนี้นะครับผมจะเลือกเป็นกำหนดเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความไวทั้งหมดที่ผมใช้ก่อนนะครับตอนนี้ความไวกล้องอิสระนะครับหรือว่าตาเล็กนะครับผมจะใช้เป็น สามสิบ สามสิบ สามสิบนะครับต่อไปความไวกล้องนะครับอันนี้คือความไว scope นะครับตัวนี้จะมีผลต่อความไวของการหมุนกล้องเมื่อปัดหน้าจอขณะที่ไม่ได้ยิงนะครับคือการขึ้น scope แต่ไม่ได้ยิงนะตัวนี้แค่หันนะครับเป็นหันไปหันมานะบุคคลที่สามนะครับผมจะใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บุคคลที่หนึ่งผมจะใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล็ง ที พี พี กับเล็ง เอฟ พี พี ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ Red Dot Holo ศูนย์ช่วยเล็งนะครับผมจะใช้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะกล้องคูณสองนะผมจะใช้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับกล้องคูณสามแล้วก็วินเก้าสี่เนี่ยผมจะใช้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับกล้องคูณสี่และ วี เอส เอส ผมจะใช้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับและกล้องคูณหกตัวพระเอกของเราวันนี้นะครับคือผมใช้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับทุกคนนะตัวนี้เลยครับคือมันช้ามากๆเลยปรับต่ำสุดเลยนะตัวนี้นะคือสุดได้เท่านี้นะครับอ่าและกล้องคูณแปดนะครับผมจะใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไปดูหัวข้อต่อไปก่อนครับต่อไปความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งคือมีผลต่อความไวของการหมุนกล้องเมื่อปัดหน้าจอขณะยิงสามารถใช้เพื่อกดปากกระบอกปืนลงได้ตัวนี้ก็จะเป็นการขึ้น scope และยิงเลยนะอันแรกนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเหมือนข้างบนเลยทุกคนบุคคลที่สามแบบไม่ใช่ศูนย์เล็งนะคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบุคคลที่หนึ่งแบบไม่ใช่ศูนย์เล็งคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเล็ง ที พี พี ศูนย์กับเล็ง เอฟ พี พี ศูนย์นะครับและ dot holo ศูนย์ช่วยเล็งนะครับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับกล้องคูณสอง สามครับคูณสามแล้วก็วินเก้าสี่คูณสี่แล้วก็ วี เอส เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คูณหกพระเอกเราก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับคูณแปด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนนะความไว gyroscope ผมไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้ปรับเป็นหนึ่งหมดเลยนะครับ อันที่สองก็เหมือนกันเลยครับทุกคนนะอ่าประมาณนี้เลยครับทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะหลังจากที่ทุกคนได้ดู setting ความไวของผมนะเดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับทุกคนนะว่า setting ที่ผมตั้งไว้มันจะเป็นยังไงนะเวลาสเปรย์นะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะสเปรย์แบบไม่ใส่ของแต่งก่อนนะครับทุกคนนะผมจะเอาของแต่งออกนะผมจะใส่ไว้แค่แม็กเทปอันเดียวนะครับทุกคนนะนอกนั้นก็เอาออกหมดเลยนะครับทำไมถึงสเปรย์แบบไม่มีของแต่งนะครับทุกคนถ้าเราสเปรย์แบบไม่มีของแต่งนะครับพอเราคุมตัวนี้นิ่งแล้วนะครับแบบไม่มีของแต่งนะพอเราไปสเปรย์แบบมีของแต่งอีกนะครับมันจะทำให้เราคุมปืนได้นิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะทำให้ยิ่งนิ่งขึ้นอีกนะครับเลยแนะนำให้ฝึกสเปรย์แบบไม่มีของแต่งนะครับทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปสเปรย์แบบไม่มีของแต่งดูก่อนครับทุกคน โอเคนะฮะ ตอนเราสเปรย์นะครับให้ทุกคนปรับระยะให้เหลือคูณสามจากหกเป็นสามนะครับอ่าเดี๋ยวผมสเปรย์แบบคูณหกให้ดูก่อนนะครับว่าระยะร้อยเมตรตรงนั้นนะครับตรงนี้นะสเปรย์แล้วจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะผมจะเอากรอบนี้เป็นเป้านะครับทุกคนนะให้เราสเปรย์ให้อยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับในระยะร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะสเปรย์แบบยืนยิงก่อนนะครับทุกคนนะ อ่าทุกคนเป็นไงบ้างครับ อ่าพอสเปรย์แบบคูณหก หกจริงๆนะปืนมันดีดขึ้นฟ้าไปเลยครับทุกคน ทุกคนดูจากมือผมนะ นี่คือผมลากแล้วนะครับทุกคนคือคุมไม่อยู่นะ คือแบบไม่มีของแต่งนะครับทุกคนนะอันนี้แบบไม่มีของแต่งนะครับ อ่าทีนี้เราจะสเปรย์แบบ ปรับระยะเหลือคูณสามนะครับ อ่าทุกคนดูนะครับ อันนี้แบบไม่มีของแต่งนะครับแบบระยะยืนยิงนะ อ่าให้ทุกกระสุนทุกนัดที่เรายิงออกไปนะครับให้มันอยู่ในกรอบประมาณนี้เลยทุกคนให้มัน control ได้ประมาณนี้นะครับ อ่านี่ประมาณนี้เลยแบบ ยืนยิงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองแบบนั่งยิงนะ อ่าแบบนั่งยิงก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะสเปรย์แบบมีของแต่งนะครับทุกคนนะ ใส่ compen ไปนะครับใส่ grip ตรงใส่ท้ายนะเป็นเซตที่ผมแนะนำนะครับเป็นเซตที่แบบสเปรย์คูณหกระยะไกลได้ดีนะทีนี้ลองสเปรย์แบบมีของแต่งนะครับแบบยืนยิงนะครับทุกคนนะ อาจจะประมาณนี้เลยคือยิงแบบเอียงคอด้วยนะครับ อันนี้แบบ ยืนนิ่งนะครับ อันนี้แบบนั่งยิงนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนะ อาจจะไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้นะครับแต่มันคุมง่ายกว่าเดิมนะครับ สังเกตนะครับมันจะเข้าเป้าดีแบบเกือบตลอดเลยนะทุกคนนะ ทำไมผมถึงเล่นเมาส์ช้านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าปรับมากกว่านี้ได้ไหมมันได้นะครับแต่ทุกคนดูนะครับว่าถ้าผมปรับสูงกว่านี้มันจะเป็นยังไงนะครับเวลาเราสเปรย์ระยะไกลนะ เดี๋ยวไปที่ความไวก่อนนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อนี้นะครับความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งอันนี้คือตัวนี้จะเป็นการขึ้น scope และยิงด้วยนะครับเมื่อเราใช้คูณหกและปรับเป็นเหลือคูณสามนะครับให้เรามาปรับที่หัวข้อกล้องคูณสามนะครับทุกคนนะมันจะมีผลต่อระยะกล้องนะครับมันจะกลายเป็นคูณสามตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูก่อนนะครับว่าผมจะปรับไปเป็นสามร้อยแล้วผมจะคุมปืนได้ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้น scope นะครับ อันนี้คือเป็นระยะที่เราไม่ได้ยิงนะมันก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งนะครับทีนี้เราไปกดยิงนะครับที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งนะครับ ทุกคนดูนะครับ ดูผมหันนิดเดียวนะ ดูนะครับทุกคน <laughs> ผมหันนิดเดียวนะครับทุกคน scope มันไปมั่วเลยครับทุกคน โอ้โห ลายตาครับทุกคนบอกเลยลายตาจัดครับ นี่เลยเป็นสาเหตุนะทำไมผมเล่นเมาส์ช้านะครับทุกคนนะ เพื่อการสเปรย์ที่มันละเอียดขึ้นนะ เวลาเราคุม scope นะมันจะละเอียดมากครับ มันจะไปตามมือที่เรายิงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับไปเป็นสักประมาณหนึ่งร้อยนะ เป็นค่าน่าจะเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ที่ทุกคนเล่นกันนะ อ่าดูนะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้ยิงนะ ปกตินะครับ แต่พอเราสเปรย์ยิงนะครับทุกคนนะ แบบยืนยิงนะ โอ้โห ไม่ต่างจากเมื่อกี้ครับ ดิ้นเลยครับ คือข้อเสียเราสเปรย์ระยะไกลแล้วตั้งไวนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ที่เหลือก็อยู่ที่ทุกคนนะครับว่าจะลดเหลือประมาณเท่าไหร่ อย่างผมใช้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ในกล้องคูณสามนะ ทุกคนก็ลองอาจจะใช้เป็น สอง สาม สี่ ห้า หรือว่าปรับ หนึ่งถึงสิบ อะประมาณนี้ ทุกคนก็ลองไล่หานะครับ เอาที่เราถนัดนะครับ เพราะ ดี พี ไอ ที่เราเล่นนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนะ ในหัวข้อนี้นะความไวผ่านศูนย์เล็งนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้นะครับ อ่าทุกคนสังเกตนะครับ มันจะนิ่งครับ เวลาเราหันแบบนี้ครับ มันจะเท่ากันเลย แล้วเรายิงครับ เห็นไหมทุกคน มันจะคุมระยะได้นะครับ ในการแบบสมมติ อ่า เป้าตัวนี้วิ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราปรับตาม อ่า เห็นไหมครับทุกคน มันจะละเอียดมากครับ เวลาสเปรย์คนยืนนิ่งนะครับ ผมแนะนำให้สเปรย์แบบ ตรงหัวไปเลยนะครับ ทุกคนนะ ให้ตรงหัวนะครับ มันจะได้เปรียบนะครับ เวลาเรายิงโดนหัวสักนัดสองนัดอย่างนี้ศัตรูก็จะน็อกทันทีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสเปรย์เวลาศัตรูวิ่งนะครับ ว่าเราสเปรย์ยังไงให้โดนศัตรูแบบเกือบทุกนัดนะครับ สมมติศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน อ่า ให้เรายิงเผื่อมาประมาณนี้เลยนะครับ เพราะศัตรูวิ่งมาเขาจะได้วิ่งมาชนกระสุนที่เรายิงไปนะครับ แต่ถ้าเรายิงตรงศัตรูตรงนี้เลยนะครับ ศัตรูก็จะวิ่งไปตรงนี้ใช่ไหมครับ วิ่งไปตรงนี้ปุ๊บ แต่กระสุนเราก็มาตกตรงนี้ครับ ทำให้เราสเปรย์ไม่โดนนะ ให้เรายิงเผื่อไปเลยนะครับ เผื่อหน้าศัตรูไปเลยนะครับ ศัตรูจะได้วิ่งชนกระสุนเรานะครับ การสเปรย์เผื่อแบบนี้มันจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การน็อกศัตรูได้เร็วกว่านะครับ ทุกคนนะ อ่า ให้ยิงไปแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ ถ้าระยะไกลขณะที่ศัตรูวิ่งก็นั่งสเปรย์ก็ได้นะครับ ทุกคนนะ เอียงคอก็ช่วยได้นะครับ ทุกคนนะ เอียงคอก็ช่วยในการคุมปืนได้ดีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับ ทุกคน โอเค โอเค หลังจากที่ทุกคนดูที่การสเปรย์แล้วเป็นไงกันบ้างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การสเปรย์ของแต่ละคนนะครับ มันไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ บางคนเล่นเมาส์ช้า เมาส์เร็วนะครับ หรือว่าเมาส์ปานกลางนะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดเรานะครับ เซตความไวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดครับ เป็นแค่ trick เล็กๆน้อยๆที่เอามาแบ่งปันกันครับ ทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดความไวไว้ใต้ description ด้วยนะทุกคนนะ เผื่อใครอยากลอง setting ผมนะครับ ส่วนพวก scope อื่นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ตาม trick นี้ดูกันนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสเปรย์คูณหกระยะไกลให้นิ่งขึ้นได้แล้วนะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ